สวัสดีค่ะโค้ชเก๋ค่ะ วันนี้เก๋มีเคล็ดลับดีๆนะคะ กับ 7 วิธีที่ทำให้คุณมีความสุขค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ให้รางวัลกับตัวเองบ้างค่ะ มองดูว่าแต่ละคนนะคะ ชอบอะไรนะคะ สิ่งไหนที่เราอยากจะให้รางวัลกับชีวิตตัวเองบ้าง เช่น ออกไปท่องเที่ยว ได้ทานข้าวกับครอบครัวนะคะ ได้ช้อปปิ้งเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าเป็นความสุขของเรานะคะ ให้รางวัลตัวเองบ้างค่ะ ข้อที่ 2 คิดถึงเรื่องที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ ก่อนที่เราจะเข้านอนค่ะ เพราะว่าก่อนที่เราจะเข้านอนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องทบทวนว่าในวันนั้นที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้างนะคะ คิดถึงแต่เรื่องดีๆค่ะ จะทำให้คืนนั้นคุณมีความสุข และตื่นเช้าขึ้นมาอย่างสดใสค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ หยุดคิดมากค่ะ ไม่นำเรื่องเล็กๆ น้อยๆนะคะ มาคิดให้เราเครียด และก็หัดมองข้ามเรื่องบางเรื่องบ้างก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรื่องนั้นมันจำเป็นจริง ๆ เดี๋ยวจะเข้ามาทำให้เราต้องจัดการอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องไปกังวลนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ จัดข้าวของใช้ส่วนตัวให้เป็นระเบียบมากขึ้น จะหยิบจะจับอะไรนะคะ อยู่ตรงไหนสามารถหยิบจับได้ง่าย ๆนะคะทำให้เราไม่เครียดแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยค่ะ ข้อ 4 นะคะ ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะ ตัวเราเราเปรียบเทียบกับตัวเรานะคะ ขอแค่ให้เราพัฒนาในทุกๆวัน เปรียบเทียบกับตัวเราในเมื่อวาน เท่านั้นก็พอค่ะ และข้อ 6 นะคะ ฝึกทำให้ตัวเองนะคะ รู้สึกว่ามีความสุขกับเรื่องเล็กน้อยค่ะ บางทีในแต่ละวันที่เราต้องเจอเหตุการณ์ต่างๆนะคะ มองหาข้อดีที่อยู่ในนั้นนะคะ เพียงแค่เรื่องเล็กๆนะคะ ก็ทำให้เรามีความสุขได้ค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ เชื่อว่าถ้าเกิดเราทำอะไรอย่างไหนเราก็จะได้แบบนั้น เราทำความดีเราก็จะได้สิ่งดีๆ ตอบแทนนะคะ เพียงแค่ 7 ข้อนี้นะคะ จะทำให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น อย่าไปเครียดนะคะ โอเค วันนี้เก๋มีเคล็ดลับเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ